โฟร์ดีบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่าน Hide and Seek วันนี้เกสมีแขกรับเชิญด้วย แนะนำตัวเลยค่ะ
ไม่บอกหรอก
โย่ก็สวัสดีครับ ผมเกรียนเกมเมอร์คนเดิมนั่นเองนะฮะ
กูเกรียนเกมเมอร์นะครับ
ครับผมครับผมนี่หมอโอ๊ตนะครับผม channel อุ้ยนะครับ O U I X Z นะครับอย่าสะกดผิดนะจ๊ะ
ว้าวว้า ว
ก็หลังจากที่เราเล่นกันเกมเมื่อกี้นะกับ Minecraft นะ
นี่ใครเนี่ยโฟเกสนี่ใครเนี่ย
เดี๋ยวพี่กิตเหมือนเหนื่อยมากเลย
โอเคค่ะด่านนี้นะคะ
อ่า
วิธีการเล่นก็คือเราต้องซ่อนซ่อนตัวที่ตรงไหนก็ได้นะ
ซ่อนยังไงอ่ะ
จาก ไอ ที ไอ ที คือผู้หานั่นเอง
อ่าฮะ
ไอที่คือ
อ๋อ
มันวิ่ง
มันมัน
มันวิ่งได้ไม่เร็วเหรอ
ได้ได้แค่นี้มันวิ่งไม่ได้ครับ
ได้แค่นี้แหละค่ะ
I am the
แล้ว
โฟเกส
Flash
ก็
โฟเกสนี่ใครเนี่ย
เกตเอง
อ้าวไม่ใช่โปเกสเหรอ ทำไมกลายเป็นโฟเก
<laughs>
โอ baby แอนตี้
สอ่ะโดดขึ้นไม่ได้ทำไงดี โดดขึ้นไม่ได้อ่ะ
ประเด็นก็คือ
เอื้อ
ถ้าเกิดเขามาโดนตัวเราปุ๊บคือเราตายทันทีอ่ะ
อ๋อ
เออ
เอ
อย่างนี้เอง
โอ้
อ
ไม่มีที่ซ่อนอ่ะ
แล้วพี่ตามหนูมาทำไม อะเฮือ อะเฮือ
เนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อนเนียนเนียนเนียนแหไว้ก่อนแหไว้ก่อนผมสไลด์อยู่ข้างเขื่อนกัน
โอ้โห
ไอ้ตอนนี้กำลังดูมันตามไปหาใครอยู่
เอ้าทำไมพี่กิตอ๋อมีที่หลบซ่อนแบบเนียนๆแล
เขาเขาเริ่มหาเหรอ เดี๋ยวเขาเริ่มหาเหรอ้
ว โอเค
ใช่
เขาเริ่มหาแล้วแต่ผมผมยืนแบบอยู่แบบตรงวิวขวดเลยอะ
เดี๋ยวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาหาอยู่
เดี๋ยวมันจะมีปุ่ม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นจะเห็นไหม
มันจะมีปุ่มคำว่า space eight it ข้างบนนะคะ
อ่า
อืม
เอา
นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเขาคลิก
จะเห็นไหม
อ๋อเห็นละเขามีเขาเขามีออร่าอยู่นี่หว่า
เข้าไป
ใช่มีคนมีออร่าอยู่
คนที่มีออร่า จะบอกว่าถึงเราจะ
เฮ้ยเขาเดินมาข้างขวดด้วยเขาเดินมาตรงขวดด้วย
เป็นคนหานะคะตัวเราก็จะกลายเป็น
What the hell
What the hell
แล้วเขาขึ้นยังไงให้ขึ้นไปสูงๆได้อ่ะ
ต้องเหยียบตรงจุดดำๆฮะ
กระโดดซ้ำ
อีจุดดำๆอะค่ะ มันจะเด้งขึ้นมา
หมอเด้งไม่ถึงข้างบนอะ
เขาไปเก็บเงินเขาไปเก็บเงินแล้วบอกอย่าอย่าลงมานะอย่าลงมาชั้นหรอกอย่าเออรอด ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ไปไปไอ้หนุ่มไป
โอ้ my god
โอ
คือระยะเวลาที่เราต้องซ่อนเนี่ย
้
คือสามนาทีกว่าๆหรือว่าสี่นาทีใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
อ่า ประมาณนี้นะ
เออนี่ก็เดินหา
ตอนนี้เขาเดินไปแบบว่าตู้ตู้เก็บของไอ้ตู้เก็บขนมอ่ะ
ใช่เขาเดินหาอยู่
แล้วก็มันจะเปลี่ยนแมปไปเรื่อยๆนั่นเอง
อืม
เพราะว่ากันว่าจุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ปลอดภัยที่สุดใช่ไหม
ยืนหน้ามันเลยสิ
ใช่
โอ้โหยืนข้างหน้ามันก็โดนจับสิครับพี่ เนี่ยเขายืนขึ้นกระป๋องโค้กแล้วก็เข้าไปในที่นี่นะ
มันต้องมีคนซ่อนแบบพวกเนี้ยแน่ๆเลยอะ
ที่กล่องโค้ก จ้าเอ๋แถวนี้มีใครไม่เอ่ย
ก็ไปหา
จ้าเอ๋สวัสดีทุกคน
ปึ๊บแอบมองแอบมองไม่เห็นใครเลย
เหมือนเหมือนพวกเราเป็น stalker ตามติดไอที
ถูก
อืม
เอา stalker อะไรดีขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเขาหายไปแล้วอ่ะ
กด spectator อยู่
อ๋อเจอแล้ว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 นี่ไง
โอเค
ไกลอยู่ไกลๆเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาเดินแบบถือขวดแบบหอบๆอยู่
กระโดดดึงดังอยู่ตรงนู้นนั่นเอง
โอ้โหเขามีการแบบเดินเช็คขวดเช็คกระป๋องทีละกระป๋อง
เอ๊ะพี่กิตอยู่ไหนอะ
เฮ้ยพี่เป็นจุดของพี่ไม่บอกไม่บอก
อ้าวไม่บอกเกดไม่ได้เป็นคนหาประเด็นอะ
เฮ้ยกระโดด กระโดดขึ้นไม่ได้
ฮะ
เขาหายไปไหนแล้วอ่ะ
พี่ตรงช็อกโกแลต
เขาอยู่ตรงแถวไอ้ พวกกล่องขายขวดขายน้ำมันครับตอนนี้เขากำลัง
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ขายขวดขายน้ำมัน
เดินมา
ใช่ใช่ใช่
ที่
ไปโต๊ะไปไปโต๊ะถั่วและโต๊ะขายถั่ว
เขาเดินเขาเดินมาตรงที่แบบ
โอ
เขาขึ้นข้างบน้
คนขายถั่ว
ยจะเจอเกตแล้ว
เขากระโดดอยู่
ก็
จะ
อ๋อเขา
ถั่ว
เจอเกตแล้ว
จริงดิจริงดิ
เขาต้องกระโดดเขาต้องกระโดดย้ำๆหรอถึงกระโดดถึงจะกระโดดสูงอ่ะ
ใช่ต้องกระโดด
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
หลายรอบถึงจะสูง
หลายรอบอยู่เหมือนกัน
โอ้
เอาแล้วเอาแล้วเขาจะทำไงเขาจะทำไง
ดูสิเขาอยู่ข้างบนแล้วครับ
อย่าลงมาขวดสองอย่าลงมาแถวขวดสองไม่
มา
อย่าอย่าอย่าเอาเขาเดินไปทางอื่นโชคดีโชคดี
เฮ้
เดิน
เอ้ยเขาไป
เฮ้ยจริงๆ
ไปขวด
ไหนอ่ะ
แล้วอ่ะห้องทางนู้นก็น่าแอบเหมือนกันนะเห็นไหม
อืม
ห้องไหน
มันจะมีประตูอีกประตูนึงอ่ะที่มันเปิดอยู่แล้วเข้าไปที่ห้องทางนู้นนะคะ
เอาเขาเดินมาแล้วก็ขึ้น
อ๋อเฮ้ย
เอ้ย
มาข้างบน
ขึ้นมา
ว้าวขึ้นมาแล้ว
ไหนมาขึ้นบนบนแล้วไปหาใครข้างบน
ว้าวขึ้นมาบนสุด เอาตอนนี้ตอนนี้
มั่นใจว่าเขาหาหมอไม่เจอ
เฮ้ยนั่นไงเขาอ๋อเขาเห็นเหรียญ
เฮ้ยนั่นใคร
เฮ้ยไม่ใช่
ก็เห็นคน
อ่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะคือใครอ่ะ
ไหนไหนคนไหนคนไหน
เก็บเหรียญได้ด้วยเหรอเหรียญเราทำอะไรได้อ่ะ
ก็
เขามอง
เดี๋ยว
ใช้เงินไปซื้อของได้ค่ะโอ้โห
เห็นคนอ่ะ
เอาเอาโดด
หนี
ใคร
โดด
หนีหนี
ใครใครใคร
โดด
กระโดด
ใครใครเอามีคนโดดมีคนโดด
โอ้ไม่โดดหนีเลยโอ้
ว่าไงโดนจับไหมโดนจับไหม
แล้วมันจะวิ่งตามทันไหมอ่ะ
เขาวิ่ง
วิ่งเร็วกว่ามันวิ่งเร็วกว่าไง
ทันนะ
อ่า
มันเร็วกว่าเรานิดนึงอะค่ะ
โอ้ดูดูดูเดิน ตูดบิดเลยดูดูดู
I am the Flash I am the Flash I am the Flash
ดูเดินตูดบิดเลยโอ้โหจับซ้ายจับขวาจับซ้ายขวา
วิ่งวิ่ง อย่าอย่าอย่าทำหนูอย่าทำหนูเอือ
ตายไปแล้ วดูท่าตายดิ
อุ้ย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 
เฮ้ยใครอ่ะอีหมอนี่มา
หัวหลุดเลยเมื่อกี้
มัวแต่
เมื่อกี้หมอหมอเดินมาทำไม
มัวแต่ spectator เขาไง
หมอหมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอหมอแล้ว
เฮ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกเฮ้ย
ระวัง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 
รอรอ
หมอเขาไปแล้วนะหมอ
ใจร่มๆใจร่มๆนะเขาก็โดดเลยแล้วเขาก็โดดปึ๊บเอา
เฮ้ยหมอยืนเนียนอยู่เห็นไหมล่ะ
ข้างบนเนี่ยไม่น่าจะมีคนแล้วโอ้โหใคร
มองหาครับเขามองหาอ้าวเอายังไงมีคนโดดเดี๋ยวมีคนโดดมีคนโดด
ใคร
ยังไงยังไง
เฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็นได้ไงวะ
เอาเอาโดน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 พี่
โดนโดน
อ๋อพี่
กีดเหรอ
โดน
กิตเหรอไม่ใช่นี่หว่า
อ้าววิกฤตเหรอ
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
อ๋อโดน
อ้าวเอา
มันขึ้นอีกแล้วมันขึ้นอีกแล้ว
โดนเอาเอาบัก
เฮ้ยแต่หมอไม่โดนว่ะ
เฮ้ยอีกแค่ห้าสี่สามสองหนึ่งวู้ฮู้
เย
เรียบร้อย ชนะแล้วครับ
กระโดดไปหามันก่อน
้ ฮู้ฮู้
โอ
โหลบแบบเนีย้น
ยอด
ที่เขียนว่าฟาวหนึ่งทับเจ็ดเนี่ยคือหาได้แค่หนึ่งคนนะคะ
อืม
มาด่านต่อไป
เฮ้ย
สุ่ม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 ว่าไงว่าไง จะได้อะไร
ด่านอะไรเอ่ย
อึบอึบอึบเอือ
เอ้ยเวิร์กช็อปเมื่อกี้อือหือ
เอออึดชะ อึบ
สักทีเถอะ
ๆ kitchen
เออ
คือกั้นหายใจกั้นหายใจว่าเมื่อไหร่จะสักทีเอา
ด่านคิดเช่นไร
ที่เช่นไร
แล้วใครจะเป็นคนหา
ไม่เอานะเขาไม่อยากเปลี่ยนนะ
เขาก็ไม่อยากเป็นนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้
อะจะ
โอ้โ
เรี
า
ห
ยบร้อยเอาเรียบร้อย
มอง
ใครอ่ะ
เลย
ผมผมผม
ใครอ่ะ
ไม่รู้ใคร
ผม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 เป็นผมเป็น
เรียบร้อยเลย
ฮะ
เอาคุณครูเป็นเหรอ
คุณครูเหรอทำไมคุณครูตั้งชื่อได้แบบ
ใช่ใช่ใช่
ตั้งชื่อเหรอ
คุณครูเนี่ยจะต้องให้พวกเราไปซ่อนก่อนนะคะ
โอเค รีบไปเลยทุกคน
บาย
โอ้สิบสองคนเลยเหรอ
ฝากดูแลลูกเมียเขาด้วย
ไม่เกี่ยวแล้ว
ทุกคนแล้วมีคนมายืนอยู่
ไม่เคยเล่นอ่ะ
อ่านคิดเช่นไร
กระโดดกระโดดกระโดด
ไม่ค่อยคุ้นเลยนะคะ
คิดเช่นไรเหรอชื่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 อแมปแล้วพี่กิต
ทำไงให้มันสูงเนี่ยมันไม่สูงอ่ะ
ก็ต้องยืดตัวครับ
โดดโดดหลายครั้งฮะโดดย้ำย้ำ
โอ้
อยากจะ
อีกตั้งยี่สิบห้าวินาทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาเดินเล่นอีกเยอะแยะเลย
เคสมีตัวอะไรมาทีวีตามหลัง
หาแล้ว
เราดูค้นหาเรากำลังส่องค้นหานะเราว่าเราน่าอยู่จุดที่ปลอดภัยแล้ว
หาหน้าโคตรกวนอ่ะดูดิ
จริงหมอว่าหมอปลอดภัยแล้วล่ะ
เฮ้ยเจอแล้วว่ะ
ไอ้เสร็จเสร็จข่มขืนมันข่มขืนมันข่มขืนมัน
นี่ไงตุ้ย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 ตายป่าวะ
ตาย
เรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ยมีคน
หนึ่ง
มีคนมีคนบักข้างล่างไหนมาไหนมา
โอเค หมอ
เอ๊ะนี่ไงนี่ไงเรียบร้อย
ไม่ได้อ่ะ
ไอ้ติดบั๊กเหรอเอาไอ้มาใครมา
เดินมาหาเลยเหรอ
เดินชนเลยเนี่ย
เป็นไงเป็นไงผมแบบเบิร์ดรักทุกคนอะไรเงี้ย
ออกไม่ได้อ่ะ
ออกจากไหนคะ
หมอติดแล้ว
หมออยู่ที่คิดว่ามันปลอดภัยที่สุดอะแต่ว่าพอกำลังจะออกไปไม่ออกไม่ได้
ก็ดีแล้ว
หมออย่าขยับดิ
มีวิธีกระโดดไหม
spacebar ค่ะ
spacebar ไม่ขึ้น
ฆ่าตัวตายแล้วก็คือแพ้เลยนะ
เอ้าเหรอ
เออเอออย่าฆ่าตัวตายเนียนไว้เนียนไว้
เนียนเนียนไว้ก่อน
โอ้โห
เก็บเงินอย่างเดียวเลยไอทีนี่
เงินเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรมีในชีวิตประจำวัน
หาไปสามคนแล้วเหรอ
หาไปสามแล้วโอ้โหโคตรเจ๋ง
เดินมาชนเองอะพี่ดู
มือใหม่หัดขับมือใหม่หัดขับ
แต่หมอว่าไม่น่าเจอหมออ่ะ
เดิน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 
มันอยู่บนตู้กันทั้งนั้นเลยนะดูดิ
เออจริงด้วยอุ้ย แล้วจะขึ้นไปที่ตัวเองเกิดออกมาทำไมล่ะใครเขาจะไปซ่อนล่ะตรงนั้นอะ
ผมกำลังแบบย่องย่องหาอยู่ใต้โต๊ะมีเปล่าอาจจะมีคนแอบซ่อน นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วน่าโดนดองดองเลยเนี่ยแอะแอะยังยัง
แหมมีโดยโชว์
อ๋อไม่ไหวแล้ว
เราสามารถวางกาวได้นะวางกาวดักได้นะ
แล้วจะไปแนะนำทำไมวะ
เฮ้ยให้เขารู้หน่อยดิเออ
มีวางกาวดักด้วยเหรอ
วางกาวดัก
ค่ะวางกาวดักให้คนแบบอยู่ติด ได้ อยากวางตรงไหนก็วางเลย
อ๋อไอ้ขวดขวดนั่นนะ
แค่กระโดดก็ยากแล้วเอาจริง
โอ้แต่ดูดิเนี่ยถ้าดูในคลิปนะตำแหน่งที่พี่หมออยู่นะครับ
อ่า
ยังไงก็หาไม่เจอ
โอเค
มันโดดขึ้นลำบากลำบากนะ
ดูสิ
เอาไปริมริมหน่อยนั่นแหละ
ตาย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 
ตาย
เดินมาทำไมตายสิพี่ตายสิ
เดินมาหาเลย
ตายไปไงสบายเยอะไอ้หนุ่ม
เฮ้ยกระโดดเข้าไปใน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 เอ้ยบอกทำไมวะ
โอ้ เฮ้ยโดดได้
กระโดดเข้าไปในกระถางต้นไม้
เฮ้ยวางกาวแล้ว
กระโดดเข้าไปในกระถางต้นไม้
ไอ้นั่นคือวางกาวแล้วเหรอ
เข้าไปในกระถาง
เออ
วางได้กี่ครั้งอะครับ
ต้นไม้แล้วมันจะวาร์ปขึ้นมาคนเพียบเลย
นี่ไงตายตายตาย
โอ้โหกระโดดไปเพียบเลย
ตายตาย
เอามันมี warp อีกด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ได้
เอาแล้วของหมอจะ warp มันต้องมีที่วิธี warp สิ
เป็นจุดครับเป็นจุด
แล้วแต่ map ค่ะ
วงกลมเหรอ
map นี้เนี่ยเฉพาะตรงนี้นะคะ
จริงป่ะ
ใช่
เขากระโดดลงไปหมดแล้วนะคะ
โอ้ งั้นแสดงว่าของหมอก็นั่นแหละครับ ทำได้แค่นี้นะฮะในคลิปนะ
สอดรู้สอดเห็นสอดเป็นสอดตายแอะแห่
เอ๋เฮ
เวลาแค่สี่สิบวิเท่านั้นเอง
ดูเห็นไหม
โอ้ผมพลาดไปได้เยอะมากเลย
เห็นบนชั้นเนี่ยเห็นบนชั้นข้างบนไหมเห็นบนชั้นข้างบนไหมข้างหน้าบนตู้เย็นเห็นไหม
ระวังติดกาวของตัวเองนะคะ
เห็นบนเห็นบนตู้เย็นเห็นบนตู้เย็นไหม
เดี๋ยวผมกำลังวิ่งไปเอ๊ะใครใครกำลังโดดอยู่ใครกำลังโดดอยู่
เออเออมีกระโดดดึงดังว้าว
เกตเกตไปยืนโชว์ตรงนั้นน่ะ
ขอโทษขอโทษแล้วแกหลบก่อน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  มาดิมาดิโอ้แกกระโดดอยู่มามาด
กระโดดกระโดดอยู่ด้วยนะ
ิ
อีกแค่สิบห้าวิเองนะ
ไป ยอโอเรโดเทิร์นโดน
พี่กิจ
อ้าว
เฮ้ยขวา
จะบอกเขาทำไมวะ
มีคนลงมาแล้ว
ซ้ายซ้ายเอ้ยซ้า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 ย
มีคนลงมาแล้วมีคนลงมาแล้ว
ตาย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 วิ่ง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 ตาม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 
แล้ววัดแพ้ชนะ คือหาได้เยอะสุดเหรอหรือว่ายังไง
มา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 
เขาทำไม หาให้ได้เยอะที่สุดค่ะอืมสวัสดี
นี่ไง เอาโดดโดดนี่ไงเออตุยตุยตุยโอ้โห
เฮ้ยมีโบกมือมีโบกมือด้วย
รู้ไหมว่าหมออยู่ตรงไหนหมออยู่ใน
ไม่ทัน
ไหน
อ่างน้ำอ่ะ
อยู่ไหน
อ่างน้ำติดรูอยู่
อ๋อ
แล้วอ่างน้ำคือขึ้นไม่ได้ด้วย
เอาแล้วด่านต่อไปนะคะมาเรียบร้อยแล้วค่ะตึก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 
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ตึก
อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะโอ้โห
สตอ
อ้าวโห ด่านเดิม
และเดิม
ที่เดิมที่เดิมสบายฮะ
โอ้ อ่อนอ่อนเลยอ่อนเลย
หมุนหมุนหมุน
เหลือกี่คนเนี่ย
เสาะแสวงหาหาความรู้
ไม่เป็นนะไม่อยากเป็น
โอ้ยเลยไปแล้วอ่
เอ้าหมูเลยเราไปแล้วอ่ะ
เลยเราไปแล้วด้วยเป็นไงโชคดีมีชัยในโลกหลากสี
ะ
เอา
อ้าวโปเกตเลย
นี่ไงโปรเกสไง
ไปเลย
เกตช็อตเหลือเกินมาเลยเดี๋ยวเกตจะเป็นคน
ไอ้เกสนี่ระดับเซียนเลยนะ
ฮ่าฮ่า เซียนอะไรวะ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่เคยหาเลยเอาจริง
มองพี่เกตเป็นไงบ้างพี่เกตสบายดีไหม
พี่ทำไงอยู่
นี่
มันมีร้องมีร้องคำว่าบายด้วยเหรอ
ตรงนี้
บายบาย
ฮะ
เงินทำอะไรได้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเลย
เก็บไว้เก็บแต้มป่ะพี่เกต
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งตันตะดะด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 ันดันตะดะดันตะดะด
โอเคครับเดี๋ยวในฐานะที่เป็นคนเล่น Roblox ครั้งแรกนะครับเจอโปเกสเรา
ัน
อืม
ต้องใช้เทคนิคลับประจำตระกูลนะฮะ
อะไรอ่ะ
ประจำตระกูลเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มี มีประจำตระกูลด้วย
อารมณ์เหมือนแหวนตามหาแหวนประจำตระกูลคุณย่าอย่างนั้นนะ
นั่นแหละครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเทคนิคนี้จะใช้ได้ผลกับโปเกสหรือเปล่าหรือหมอจะตายคนแรก
เอ๊ะใครมายืนอยู่หน้าหน้าเกตอะ
เออมีคนยืนอยู่หน้าเกียร์ด้วยอ่ะ
คือน่ารักมากอยากตายเลย
อ้าวตายแล้ว
ตายแล้วด้วยเป็นไงล่ะเขาคงมาโบกมือให้
เฮ้ยได้อุ้ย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 
อุ้ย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 เดี๋ยว
โอ้มีทีวีตามด้วย
เดี๋ยวอยู่ไหน
เฮ้ยได้ข้างหลังข้างหลัง
อะไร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 เออเออโดนโดนเอือ
อ้าวน่าตายเลย
เอ้านี่ไง
เอาหมอหมอ
ลืมไปว่ามุมมองมันกว้างอ่ะมันมันเห็นหมดเลยนี่หว่า
บอกแล้วอย่าไปตามหาแหวน ผมบอกแล้วว่าอย่าไปตามหาแหวนประจำตระกูลครับ ไม่ดีแต่พี่เกดเอาตามไปวางพี่เกดเอาตามไปวางไหน
เขาโบกไม้โบกมือได้ด้วยเหรอ
อะไรโบก
อะไรกดอะไรโบกก็ไม่รู้
ตึ๊ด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 
ระวังระวังโดนเธอเธอเธอโดนเธอโดน
โอ้โห
เธอจะโดนแล้วเธอจะโดนแล้วเอาอีกคน
นี้มันอยู่ได้ไงเนี่ย
เอายังไงยังไงเอาเอารอดไม่รอดรอดไม่รอดเอาตาย
พี่กิตนี่เงียบเลยนะ
เฮ้ย เขาตีเนียนอยู่
พี่กิตสายซุ่มป่ะพี่
โอ้โห
สายซุ่มใช่ไหม
สูงไปข้างบนแล้วนะคะ
สเต็งสเต็ง
เราใส่จุกมาสเตอร์
อ๋อจุงมาสเตอร์เลยนะ แฮร์รี่พอตเตอร์มาตอนวิ่งไล่จับเลยนะ แล้วมีแสงสี
ตื้อดื้อเอ้า
เอาหายหาย
หายหายงงดิ
โอ้โหเพียบตรงนู้นเพียบ
ไหนไหนไหน
โอ้เห็นละเต็มเลย
โอ้โหเขาวิ่งกันแบบ All Star ปารีสมาก แล้วก็อยู่ใน Star Wars ตัวละครเดิม Star Wars เลโก้สายตากว้างไกลมาก
สายตากว้างไกล
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไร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 มีใครหล่นมีใครหล่น แอะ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 ไม่มองด้วยไม่สนใจเลย
ไม่สนใจด้วย
พี่เกณฑ์พยายามไม่สนใจคืออะไรพี่
โอ้เมื่อกี้มันหล่นใส่ข้างหลังเกมแต่เกมไม่ไม่วิ่งจับมันนะ
หา
เมื่อกี้มันหล่นใส่ข้างหลังเลยอะ
จริงเหรอ
ใช่จริง
ไม่เห็นใครเลย
ขึ้นไปไงอะ ทำไมขึ้นไง
ตรงนี้นี่บอกบอกว่ามีทางบั๊กอะ
โอเคสงสัยหมดเวลาแล้วล่ะไม่น่าจะทันละ
ยัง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 มีความหวังอยู่ความหวังของมนุษยชาติ
ความหวังอันลิบหลี่มากเฮ้ยแต่ก็หาได้เยอะอยู่
ห้าคนเลยนะ
โอเค
ความหวังของหมู่บ้าน
หมดแล้วหมดเวลาแล้ว
โอเคโอเค เย้
ได้ห้าคนเลยนะ
เย้
โอ้โหฆ่าได้ห้าคน สวดยอด
เรายังไม่ได้เป็นคนหาเลยนะฮะ
ต่อมาต่อมาเดี๋ยวต่อมาอาจจะไปคิวพี่หมอ
โอเคค่ะด่านต่อไปจะเป็นอะไรนะคะไปชมกันเลยค่ะ อีแดนอีแดน เลยไป
เฮ้ยเฮ้ย
มันคือด่านอะไรอ่ะ
ด่านของอีธานแบดรูมนะ
ของอีแทนเกมเมอร์ทีวีไงคะ
เป็น subscribe เอ้ยเป็นเป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นเด็กอายุสิบขวบ
เกมเมอร์เกมเมอร์เหมือนกันค่ะ
แต่ว่ายอด sub ล้านกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเลยเรา
เฮ้ยเฮ้ยพี่กิต พี่กิตดูแลตัวเองด้วยนะ
อีแทนด้วย
ทำไมกูเป็นวะ
ด่านนี้น้องเขาเป็นคนสร้างเหรอ
ไม่รู้เป็นห้องห้องนอนอันนี้เป็นห้องนอนของอีแลนครับห้องนอนของเขา
โอ้ห้องนอนเขามี
คน
พวกหนังสือตามกฎมงกฎหมายด้วย
ทุกคนจะหนีเราไป
เออเขาเก็บแย่งตังต่อหน้าต่อตาเลย
ทุกคน
ทุกคนตึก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 
ไปไหนไปไหน แล้วดูท่ามันเดินแบบ slow motion มาก พี่เกฟไปไหนพี่
อย่าหนีออกไป
ตึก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 
มันช่างเหงาเหลือเกิน
โอเคตรงนี้แหละน่าจะโอเคแล้วครับน้อง
โอเคเกดก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะเกดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะปลอดภัยจากพี่กิตมากๆเลยนะคะ
เฮ้ยตรงไหนอ่ะบอกหน่อย
เพราะว่าพี่กิตน่าจะแบบอ่อนอะหาเราไม่ค่อยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลอดภัยเหรอ
ๆ
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้ยมันทำเหมือนเคยเล่นเนาะ
โอเค
ต้องนอนอีแดดนะพี่กิต
เดี๋ยวเรา
เอาแล้วพี่กิต
ไปแล้วครับ
มา
ลุยพี่กิ
โอ้ยแล้ว
ดูพี่กิตกันดีกว่าค่ะว่าจะอ่อนขนาดไหนนะคะ
ตลุย
มันจะเหงาเหลือเกิ
โอเคพี่กิตไปแล้วครับตอนนี้พี่กิตกระโดดลงไปแล้ว
น เกินแล้วจะทน
เอาเอามี
โอ้โห
ไหว
คนตายเลยโอ้โหสุดยอดเมื่อกี้ท่ากระโดดเมื่อกี้นี่นึกว่าอันเดอร์
โหดโหด
เขาเรียกว่า
เทเกอร์มาเอง
อาร์ เค โอ
โอ้โห
โปเกมอนโปเกมอน
โอเค ตอนเนี้ยดูตำแหน่งนี้นะที่พี่หมออยู่ในคลิปนะครับเด็ก
ปิดมะนาวคางู
ยังไงก็หาไม่เจอนะฮะ
โอ้ยล่วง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 
ยังไงก็หาไม่เจอนะครับเขาบอกว่า
พยายามเข้าพี่กิต ready go
พี่กิตเกตนี่เลยจะพูดเมื่อกี้พี่หมอก็พูดคำนี้เลยนะรู้สึกว่าจะโดนเกตหาจากคนแรก
ว่า เออ
เฮ้ยจริงๆพี่กิตหาหมอไม่เจอแน่นอนครับตรงจุดนั้นน่ะบอกเลย
เหรอครับหลายจุดแล้วเกิน
พี่กิตเกตว่าอยู่ข้างล่างพี่หมออยู่ข้างล่าง
จริงๆหาไม่เจอแน่นอนนะฮะ
ไปเลยไปเลยเอาพี่กิตบอกเจอแล้วยองยอง
เนี่ยตอนนี้แบบมองจอพี่กิตไกลๆแล้วโอ้สบายใจฮะยังไงพี่กิตก็หาไม่เจอ
เอา
อยาก
นะฮะ
แล้วไงแล้วไง
โอ้
แน่
ตายตายไปหนึ่งแล้วเอา
เจอแล้ วโอ้โอ
กิตพยายามจะมองหานะฮะ
เป็นไงบ้างพี่กิตเจอใครไหมเจอใครไหม
้ พี่แต่ก็
เขาเหงาอ่ะ
หาได้สามคนแล้วนะคะถือว่าโอเคมาก
เขาเหงา เขาเหงา
ตำแล้วตำแหน่งพี่หมอนี่ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ เรายังไม่เฉลยจนกว่าจะไปดูคลิปนะ
เขา
เออ
เขาเหงาเขาเหงา
เฮ้ยยังไงพี่กิตเห็นยังพี่กิตเห็นยังนั่นน่ะโอ้โหสองคนอ่ะ
อืม
ไหนวะ
อุ้ยสองคนเลยอ่ะ
โอ้โอ้ยืนนิ่งเลยเมื่อกี้พี่กิตเห็นป่ะโอ้โหยืนอยู่ตรงนั้นเลย
กิตบนหัวพี่กิตอ่ะพี่กิตบนหัวบนหัวพี่กิตอ่ะบนหัวพี่กิต
เห็นแล้ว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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่กิตพยายามเข้าพยายามเข้า go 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 let's go
ลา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 
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่กิตไป
มันจะเหงาเหลือ
เหงาเหลือเก
เออ
เกินิ
น
เอ้ยสวัสดีฮะ
เอ้
โอ้โหหนีหนี
ยกระโดดอีกด้วย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงหนีหนีหนีรอดไหมรอดไหม
เอ้ยลุงโดนถั่วดำถั่วดำถั่วดำได้มึงเรียบร้อย
ไม่รอด ถั่วดำเดี๋ยวเดี๋ยวมีการอ่านถั่วดำด้วย
อ่ายาราไนกะ
พี่กิตหันหลังพี่กิตหันหลังพี่กิตหันหลัง
โอ้โหเสียงกาว
หันหลังหันหลัง
ไอ้เห็นไหมข้างบนพี่กิตหันหลังข้างบน
บนไหนวะ
นั่นน่ะบนแกะบนแกะ
เฮ้ยเห็นแล้ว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 แต่ไม่ไป
หันหลัง เอ้า พี่เห็นแล้ว
เก็บเงิน
เก็บของก่อน
แต่ไม่ไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
เก็บตังค์ก่อน
งกว่ะ
โอ้โหสุดยอด
เรื่องเงินต้องมาก่อน
คือตอนนี้ก็อยู่สูง
อืม
อันนี้คือเอาเงินไปซื้อเหรอหรือว่ายังไง
มากอยู่ตรงสูงมากมองไม่เห็นใครเลยนะคะอยู่สูงมากจริง
อาจจะเก็บเอาไว้สะสมหรือเปล่า
นี่ปล่อยกาวมันเลยว่ามันใช่
การตาช้างใช่ไหมพี่
โอ้แต่ว่าพี่กิตยังไงก็หาไม่เจอ
นี่ กาวแป้งเปียก
หาเกต
การแป๊บ
จริง
ไม่เจออยู่แล้วค่ะอีกหนึ่ง
เพีย
หา
นาทีเองเพราะฉะนั้นน่ะพี่กิตอ่อนนะเกตเลยบอกไงว่าโอ้
ใช่ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งนาทีหาหมอไม่เจอแน่นอนนะครับด้วยตำแหน่งนี้นะฮะ
เฮ้ยแต่พี่กิตเขาหาได้หกคนแล้วปะ
สุดยอดเลย
งั้นก็เหลือเราสามคนดิใช่ไหม
ใช
ใช่
่
โอ้โห
เอา
มันจะ
เหลือ
แล้ว
เหงาเหลือเกิ
เหลือแต่ caster สามคนนะฮะซึ่งบอกเลยว่าไม่ต้องขยับไปไหนก็หาไม่เจอนะฮะ
น
แน่นอนนะ
พี่กิตใจลมๆใจลม
แต่เกณฑ์รู้ใช่ไหมว่าพี่หมออยู่ไหน
ไม่รู้อะอยู่ข้างๆเกตปะล่ะ
ไม่ใช่อ่ะเพราะพี่ไม่เจอใครเลย
เพราะตอนนี้มีคนอยู่ข้างๆเกตคนหนึ่งนะคะ
ๆอันนั้นผมอันนั้นผม ผมผมผม
อ้าว พี่อยู่คนเดียว
อ๋อเราอยู่ด้วยกันโอเค
พี่กิตคุยหาไปพี่เดี๋ยวก็เจอพี่
ไอ้โอ้โห
โอ้
เอาโดนเลยเป็นไงล่ะ
โอ้โหไม่กิดรู้ได้ไงเนี่ย
เรียบร้อย
ไอ้เราเดาเอาว่าเราเคยแอบ
หมอ เมื่อกี้หมอก็พูด้แบบนี้
โอ
เฮ้ยแต่เหลือเวลาต้องสิบสี่วิเลยนะ
น่าสงสาร
จนกันจุ๊บเลยเฮ้ยสองคนนะสองคนอยู่ไหน
เฮ้ยเรา
โอ้โห
อ่ะ
กระโดดลงไปหาเขากันไหมอะทุกคน
อืม
โอ้โหดูตำแหน่ง
เฮ้ยเราไปหาเขากันเถอะปะ
ไปหาเขาเถอะได้ไหม
นะ อีกแค่สองวินาทีเองกระโดดเลยอู้
สอง
ไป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 
หู อยู่นี่
เย
ไหน้วะ
ลงมาแล้วโดดลงมาแล้วด้วยเมื่อกี้
เหลือเราสองคนเองโหเก่งอ่ะพี่กีเก่งนะ
สุดยอดเลยพี่กิ
ตาพี่หมอแล้วล่ะ
โอเคเดี๋ยวครั้งนี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะคะที่เรา
ตฆ่าได้เยอะขนาดนี้
เฮ้ย
จะเล่นกัน
หมอจะได้เป็นเปล่า
ดูดีกว่าว่าพี่หมอจะได้หรือเปล่า
ขอแม็กใหม่ขอแบ็กยัดไม่ยัดไม่ได้
ลุย ลุย ลุยลุย
เฮ้ยเวิร์กช็อปก็ดีเอาแก
ลุย ลุย โอ้โหครัวอีกแล้ว
โอ้
เขาเป็นอะไรกับคิดเช่นไร
เอ้ย
คิดเส้นอะไร
โอ้ให้พี่หมอได้นะครับขอพี่หมอได้เหอะ
อุ้ย
เอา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 
อุ้ยหยุด อุ้ยเลยแล้วโอ้โหเลยไปไกลเลย
ไม่อยากเป็นนะเขาบอกเลย
เอา เอาเอา
อยากเป็นบ้างอ่ะ
เอาเอา
โอ้ย
เอ้
โอ้ยสมพรปากเหลือ
ยได้เป็นด้วย
โอ้ป่าครับนี่แหละครับ
เกิน สมพรปากเหลือเกิน
เอา
ขอให้โชคดีนะครับ
เฮ้ยของเขามาของเขามา
เฮ้ย ได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วด่านแบบด่านง่ายๆด้วยนะที่แบบรู้ๆอยู่แล้วอ่ะ
หมอ say hi
เฮ้ยไฮไ
say hi
ใช
ฮ
เฮ้ยใครวะเดี๋ยวนะ
่
ไปละ
คุณครูตามมาตามมา
ไหนไหนไหน
เฮ้ยไปไหนไปกันไปด้วย
ตามมาตามมาทุกคนตามมา
ใช้กาวยังไงอ่ะ
โอเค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 
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยดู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 
ตามมาทุกคนตามมาเร็ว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 
โอเคโอเคโอเค
มันต้องใช้กาวยังไงนะครับ
กาวกดหนึ่งฮะ
ไม่บอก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 
อืม
กดหนึ่งระหว่างที่พื้นระวังไงผมยังวางไม่เป็นเลย
โอเคทุกคนตามมาตามมา
มีสิบเอ็ดคนเลยเหรอ
ดิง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 
ตามมายัง
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ประโยชน์กระโดดเข้าไปเลยกระโดดเข้าไปเลยกระโดดเข้าไปใน
ต้อง
ในในหนังสือเลย
ก่อนอื่นเราต้องดม กับสิทธิ์ประจำตัวนะ
ในหนังสือเนี่ยโดดเข้าไปในหนังสือเลย
อืมนี่ครับเป็น
เนี่ยในหนังสืออะ
ตุ๊กตาประจำตัวพี่หมอเองนะครับเด็กๆเห็นไหม
อ่า
ตุ๊กตา
กระโดดเข้ามาในหนังสือยัง
สูตรตุ๊กตาก่อนจะได้หาเจอ
โดดมาแล้ว
คุณครูอะ
ไม่รู้อยู่ไหน
ยัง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 อยู่ตรงไหน
อยู่ในหนังสืออะในหนังสือ
What the hell
อ๋อโอเควางกาวไปละ
อยู่ในหนังสือไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคมา
โอเคโอ
มาแล้วมานี่มา
แล้วมาแล้ว
เคโอเคโอเค
นี่มานี่มานี่ เฮ้ยชอบปั๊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 บ
แล้วก็จะโดดไปทำไม
เฮ้ยพี่โถเราเราต้องใช้แบบว่านะดุบดับดุบดับของเข้ามา
นี่แหละหนึ่งคนเสร็จละ
โอ
อ้าวโดด้ เห็นไหมเห็นไหมดูดับดูดับป่ะ
เออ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 ดึบดับดึบดับ
เฮ้ยใครอะใครยืนนิ่งเลยหมอหมอจัดเลยอะหมอหมอ
สายตรวจสายตรวจสายตรวจ
หมอเล่นตูดมันหมอเล่นตูดมันเล่นตูดมัน
หมอเลยเอาเลยหมอ
ตุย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 หมอตุยหมอตุย
อ่า
ได้แหละ
พี่หมอ ดู
เรียบร้อย
ดูดูดูกงตูดเลยอะ
ดู ดูดูท่าพี่หมอตุยน่ากลัวมากอ่ะ
หมอหมอซ้าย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 
หันหลัง หันหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ววางกาววางกาวไงเนี่ย
หันหลังดิ
ฮะก็กดหนึ่งกดหนึ่งแล้วมันแล้วก็อะไรวะ
วางกาวไงอ่ะ มันเป็นลูกกลมๆอ่ะมันเป็น
ลูกแล้วนะ
คลิกขวา
ลูกกลมๆ
ลูกวงกลม
หรือเปล่าคะ
ค้างไว้
คลิกขวาเหรอฮะ
ลูกคลิกขวานะคลิกคลิกขวา
หาไม่
ไม่น่า
คลิกซ้าย
ได้
ใช่นะ ต้องลองดูดีๆครับพอขึ้นลูกวงกลมแล้วมันจะมีอะไรให้กดหรือเปล่า
อ่ะหมอ
อ๋อกด E กด E
อ๋อนี่
อ๋ออย่าง
อ่า
นี่อ่ะ
นี้เอง
เอาเร็ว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 
ได้ได้ตัวตัวมันตัวตัวตัวมันตัวตัวมัน
ตุยตูดมันโอ้โห
แล้ววางกาวทำไมตรงนั้นนะ
ดูท่าโกงตูดด้วยเมื่อกี้
ไม่รู้
ไอ้หมอ
วิววิววิวแบบดีมากเลยวิวตอนนี้
อุ้ยหมอมา หมอมาแล้ว
โดดไงเนี่ย
ช่วยด้วย
เออ
แวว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 
ลองทำอิสเลต
ใจเย็นนะครับพี่หมอ
เรากระโดดกันทันนะประเด็นประเด็นอะ
ลองมองดีๆนะพี่หมอ
ผมบอกแล้วว่าอยู่ตรงเตาอบอะเห็นไหมเห็นไหม
เตาอบเนี่ยมันน่ามันไม่มีอยู่นี่ผมเห็นอยู่แวบๆอ่ะเห็นปะ
มันมีอยู่ในรู
เฮ้ยไปแล้วเออ
นั่นแหละ
ไม่ ไม
รู้ได้ไงวะ
่
คอหัก
ไม่ ไม่อย่าทำร้ายหนู ไม่
วงแตก
โน จะติดใคร
วงแตก
โน อย่าอ่า
โอ้กงตูด
คอหัก
คอหัก
กง
เรียบร้อย
ตายเลย
ตูดด้วยอะกงตูด
เมื่อกี้รอดไปคนหนึ่งนะเนี่ย
พี่หมอ
เฮ้ย
พี่กิตพี่กิตร้ายกาจมากเลย
หาไม่เจอได้ไงคนเดียวอะฮะอยู่ตรงเดิมเลยอยู่ชั้นหนึ่งตรงหนังสือสีเขียว
อืม
อืม
นั่นไงมาแล้วชัดเจนหรือเปล่า
นั่นไง
โอ้ย
เรียบร้อย
โดนแล้วโอ้ยพี่กิต น่าสงสาร
โอ้ยโอ้ย
โอ้เลยแค่สามสิบวิสี่คนอ่ะ
ผมเพิ่งแอบอยู่ตรงประตูโคตรโคตรโหดเลยแล้วบอกแต่หมอทำไม
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกหมอทำไม
บอกอะไรตอนไหน
อืม
ไม่ไม่ครับ
โอ้โห
แค้น
เออ
ไหนครับ
ฝังหุ่น
นี่คือความแค้นฝังหุ่นเลยเนี่ยตามมายันนี่เลยเลย
โอ้ไม่เจอแล้ว โอ้โห
ตามมายันนี่
โอเค
เหลือสี่คนนะครับ
อ่ะฮือ โอเคค่ะเกสก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่
โอเคขอตบ
เออสมควรออกฮะด่า
คลิปหน้าอย่าลืมกด
บ๊ายบาย
กีตาร์
subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
าย
ย